สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโชว์โฮสบาร์ครับ
โชว์โฮสเหมียวค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Korea Home Shopping ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผมนะฮะเอ้ยนี่คุณเป็นอะไรครับคุณเหมียว
ก็ต้องให้เหมาะสมกับมงกุฎที่ได้รับนิดนึงอะนะคะวันนี้แหมเปิดตัวพิธีกรกันมาแบบนี
นะฮะ ดูแบ้ บว่าจะแปลกๆไปไหมนี่เราเอาของใครมาเล่นเนี่ย
นี่ก็วันนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ยังไง
เราจะมาพูดถึงของเล่นเสริมทักษะจากประเทศเกาหลี
อ๋อ
นี่เลยที่ประดิษฐ์กันมาแบบนี้ตามจินตนาการเสริมสร้างทักษะให้กับเด็กๆได้เป็นอย่างดี
ใช่แล้วล่ะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเด็กสมัยใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วคุณ
ใช่ค่ะ
นะฮะจะมาเล่นไก่กาอาราเล่เนี่ยแบบไม่มีความคิดไม่ได้แล้ว
เด็กๆเป่าเป่ายาง
ใช่เป่ายางโดดกบอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
เอ่อ ดินน้ำมันอย่างเงี้ย
ผมว่ามันแบบว่าบางทีไม่สร้างสรรค์และอันตรายด้วย
คือแบบ ถูกต้องนะคะมีสารปนเปื้อน
นะครับผม
แต่ว่าวันนี้ค่ะกับ
ใช่
Lighting Block นะคะเป็นของเล่นที่เสริมทักษะให้กับเด็กๆ
อ่า
ด้านต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย
โอ้โหเริ่มอยากรู้แล้วฮะว่า Lighting Box มันคืออะไรครับ
อืมนะคะ เรียกได้ว่าเสริมสร้างไม่ว่าจะเป็น
นะฮะ
ไอ คิวความฉลาด
อ่า ไอคิวนะความฉลาดครับผม
นะคะอี คิว ด้านอารมณ์อารมณ์ดีแบบนี้นะคะ
อารมณ์ดีเอออารมณ์ดีเออเล่นแล้วอารมณ์ดีครับผม
แล้วก็ ซี คิว ความคิดสร้างสรรค์
ทำให้เรามีจินตนาการ
ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
นะครับผม
น่าจะอยากมี
อืม
Lighting Box ให้กับเด็กๆ ในครอบครัวอย่างแน่นอนวันนี้เรามีมานำเสนอกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Korea Home Shopping โทรเลยที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
반짝반짝 세상에 없던 신기한 블록, 아이들의 아이큐, 이큐 발달에 도움을 주는 라이팅 블록 시즌 투. 평소엔 꺼져 있다가 흔들면 불이 들어오는 라이팅 설계. 양방향의 라이팅 볼에 세 방향, 네 방향, 어떤 방향으로든 결합되는 팔방향 라이팅 볼로 상상하는 대로 무엇이든 척척! 반짝반짝 주황과 녹색의 야광 실리콘 튜브, 말랑말랑 흰색 실리콘 튜브, 엘이디 볼이 딱딱 맞는 즐거움. 구부리고 꺾고 쫀득쫀득 신축성이 좋아 어떤 모양이라도 자유자재로.
โอ้โห รู้จัก Lighting Box หรือยังครับมันมหัศจรรย์อย่างนี้นี่เองนะฮะโอ้โห
โอ้โห
นี่คุณไม่ได้จะมาเล่นไก่กาแบบว่าแค่ต่อตัวต่อนะคุณ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องแบบว่าเขย่าด้วย
ค่ะ คือจะบอกว่าเจ้า Lighting Box เนี่ยมันมีความพิเศษก็คือนี่เลย
ครับ
เจ้าหลอดไฟ
ครับผม
นี่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สาม สีด้วยกันนะคะ
ครับ
คือถ้าเกิดคุณสัมผัสเนี่ยนะคะ มันก็จะให้สีที่กระพริบกระพริบแบบนี้
ฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าจะช่วยเสริมทักษะในการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ
ใช่
เพราะว่ายิ่งถ้ามีสีสันมากๆแบบนี้เด็กๆจะให้ความสนใจ แล้วก็
ใช่แล้วล่ะครับผม
มีสมาธิจดจ่อกับของเล่นได้นานยิ่งขึ้นแบบนี้
ถูกต้องนะฮะและพิเศษกว่านั้นครับสามารถจินตนาการฮะแปลงกาย เจ้า Lighting Block เนี่ยเป็นสัตว์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหมวกนะครับผมหรือว่าจะเป็นนี่อันนี้คุณว่าเป็นอะไร
ค่ะ อ่าหมว ก จริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมองจากด้านของคุณผู้ชมนะ
ครับผม
เหมือนเฮลิคอปเตอร์ แต่ถ้าเกิดมองจากด้านเหมียวอ่ะ
ใช่
มันเหมือนเขาเป็นกวางเป็นอูฐอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีแบบว่าหัวไปแบบนี้
ฮะ ผมว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์มากกว่ากวาง
ค่ะ นั่นสิก็แล้วแต่จินตนาการถูกไหม
นะฮะอ่ะถ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนแบบเต่าเต่ายักษ์
เหมือนเต่านะคะ
นะฮะ หรือจะเป็นหอยทากยักษ์ก็ได้
ใช
นะครับผม
่
ถ้าเป็นพวกนี้ก็ลูกบอล
ใช่ค่ะแน่นอนซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยกับของเล่นเด็ก
นะครับผม ครับ
คุณผู้ชมเชื่อว่านะคะหลาย ๆ คนก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อของเล่นสักหนึ่งชิ้นนะคะเรื่องของความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรก
ครับผม แหมลูกคนหนึ่ง
แน่นอนจะจับของเล่น
นะฮะ ใช
อม่ เข้าไปในปาก แล้วได้รับสารพิษเป็นตะกั่วหรือเปล่า ถ้าเกิดของเล่นไม่ดี
ใช่ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ค่ะบอกเลยนะคะว่า Lighting Box นะคะผ่านมอกของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับผมว่าได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะฮะ จะอมเล่นจะเข้าปากอะไรเนี่ยไม่มีสารตะกั่ว
ถูก และนอกจากนี้
ครับผม
ลงไปเล่นในน้ำได้ด้วย
ใช่ครับผมนะให้บางคนเห็นว่าเฮ้ยมีไฟจะสามารถลงไปเล่นน้ำได้ไหมกลัวช็อตอันนี้กันน้ำครับผม
อืม ค่ะ เดี๋ยวช็อตหรือเปล่า นี่จ้านะคะ
นี
เจ้าตัวหล่อดไฟของเรานะคะ ผลิตมาอย่างดีนะคะ
ถูกต้อง
ถึงแม้ว่าเห็นบอกว่าเอ๊ะเป็นลูกบอล
ฮะ
เตะได้ไหม
เตะได้เลยครับโดดได้เลยครับนี่
หล่นได้หรือเปล่า โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
ว้าว
สนุกไหมคะพี่คะแค่นี้ก็สนุกแล้วแหมอยากจะแย่งเด็กเล่นต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เด็กสามขวบนะคะจริง
<laughs> ครับผม ครับ
ๆ แล้วเนี่ยนะคะสามขวบเป็นต้นไปนะคะ ยังสามารถช่วยพัฒนาการทางด้านของการเรียนรู้
ใช่ครับผม
เพราะว่านอกจากทักษะ ไอ คิว อี คิว ซี คิว ที่เราบอกไปแล้วเนี่ยนะคะ
ฮะ
ช่วยพัฒนาอย่างแรกเลยวิชาที่จริง ๆ แล้วไม่ต้องเข้าโรงเรียนนะคณิตศาสตร์
ถูกต้องอ่าวิทยาศาสตร์
ถูกนะคะ
ศิลปะนี่
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการต่อมันไม่ใช่ง่าย ๆ นะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูด้วย
เนี่ย ลูกบอลเนี่ยยากนะ
ใช่ครับเพราะคุณต้องคำนวณ
ทำทำยังไงถึงจะเป็นไซส์ใช
คุณต้องคำน่วณดีๆครับว่าอ่ะห้าตัวนะฮะต่อยังไงกี่ชิ้นนะฮะต้องต่อไปเรื่อยๆถูกต้อง
กี่ชิ้น ต้อง ต้องมีวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วย และศิลปะนี่ถ้าสมองไม่ดีนี่ต่อแค่นี้จบเลยนะ คือบางบางคนเนี่ย
ใช่ครับ อ่ะ
คิดได้แค่นี้ค่ะเป็นกวางหรือเปล่า
อ่ะ ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกดาวกระจายฟิวฟิว
โอ้โห นี่แหละ
ฟิว
นะ คือมันมันมีการบัฟกันบัฟกันเกิดขึ้นในครอบครัว
<laughs> ถูกต้อง
หรือที่เรียกว่าสานสัมพันธ์ในครอบครัว
ใช่ครับ ถูกต้องนะฮะ
คุณพ่อค่ะสอนคุณลูก
ไม่ว่าจะเด็กสามขวบก็ได้ หรือว่าพวกเราเนี่ยโตๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสองแล้วยังอยากเล่นเลย
ยี่สิบสองแล้วเหรอคะพี่คะแหม
ถูกต้องค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ชมรายการอยู่ก็อยากจะเป็นเจ้าของเจ้า
<laughs> ครับ
Lighting Box แล้ว
ทำยังไงล่ะครับ ก็โทรเข้ามาเลยครับตอนนี้
ใช่โทรเข้ามาได้เรื่อย ๆ เลยนะคะตลอดที่รับชมเราสองคนอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่ครับผม
ต้องบอกว่าแม้
อืม
ของเล่นดีๆ แบบนี้เสริมทักษะให้กับลูกหลานรวมไปถึงเนี่ยนะคะ
ครับ
ปลอดภัยด้วยนะคะของเล่น
บางคนถามว่าแพงหรือเปล่า
แพงหรือเปล่า
บอกเลยนะฮะว่าไม่แพงเลย
ไม่แพงนะคะ
เราขายยังไงครับคุณตอนนี้
เราขายกันเป็นชิ้นค่ะ ไม่ได้ชั่งโล
ไม่โถ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามากันเป็นเซตนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่เอ๊ะฟังไปแล้วเนี่ยอยากจะมีให้ลูกหลานจังเลย
จ้ะ ใช่ครับ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดปกติตอนเด็กๆคุณแม่ซื้ออะไรให้เล่นอ่ะ
ครับ ครับผม เด็กๆเหรอฮะ คุณแม่ก็เดินไปในตลาดฮะเห็นมันมีใส่ถุงก๊อบแก๊บไว้เออ
ค่ะ เวลาคุณแม่ซื้อมาฝากที่แบบปลื้มเลยปลื้ม
แล้วก็ดึง ปลื้มเลยเหรอครับโอ้ยขนมลูกอมอะไรก็ได้ปลื้มหมดแล้วฮะตอนนั้น
ค่ะ ปกติแล้วถ้าเกิดเหมียวนะคะเอาเอาอย่างตัวอย่างเหมียวเป็นต้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดอยากจะซื้อของเล่นฝากเด็กเนี่ยนะคะ
ครับผม ฮะ จ้ะ
ซื้อหุ่นยนต์หุ่นยนต์เนี่ยคิดว่าโอ้โหสนุกแน่นอนถูกใจเด็กแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อเป็น Lighting Box เนี่ยนะคะนอกจากความสนุกสนานที่เด็กจะได้รับแล้วเนี่ยนะคะยังเสริมสร้างทักษะทำให้น้องคนนั้นเนี่ยสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ฉลาดมากยิ่งขึ้น
อ๋อ ครับผม อ่า ใช่ครับ ถูก ถ้าเกิดคุณซื้อหุ่นยนต์
อืม
มันก็จะกลายเป็นแค่หุ่นยนต์ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อ
ค่ะ
Lighting Box มันอาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะฮะเป็นแมวก็ได้นะครับผมเหมือนด้านนี้ก็จะมีหอไอเฟลก็ได้
โอ้โห ต่อยอด ใช่ อ่าอ๋อนี่มองเป็นหอไอเฟลเหมียวมองเป็นอะไรรู้ไหมเป็นข้องจับปลา
เป็นไรครับ เออ เป็นหมวกแม่มดก็ได้
อืม อ๋อถูกนะคะตามจินตนาการเลยนะคะหรือว่านอกจากจะเป็นของเล่นต่างๆแล้วเนี่ยนะคะยังสามารถตกแต่งบ้านได้อีกด้วย
นะครับผม ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้องนี
ทำไมเอ่ยตกแต่งบ้านยังไงเวลาแต่งออกมาสวยๆแล้วเนี่ยเอาไปประดับบ้านหรือว่าตามต้นไม้อะตอนกลางคืน
่ มี ครับผม ใช่ กลางคืนนะฮะก็ไปเขย่าต้นไม้กัน
นะคะมีปาร์ตี้
มีปาร์ตี้กันได้นะฮะ
ใช่อะเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอ้าว
ครับผม
แล้วไอ้เจ้าหลอดไฟมีสีแบบนี้เอาเล่นวันเดียวหมดหรือเปล่าล่ะ
อ่า ไม่หมดง่ายๆครับ เพราะว่าอยู่คงทนยาวนานถึง
อ่า
เก้าสิบ ชั่วโมงครับผม
โอ้โห
ไม่ต้องคำนวณครับ เล่นไปแบบว่าจะลูกโต
เล่นแบบ ลืมแน่นอนแล้วก็นอกจากหลอดไฟที่เป็นสีแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะนี่เลยมันจะมีสีที่แตกต่างต่างทำไมต่างทำไมต้องบอกคุณผู้ชมด้วย
นะครับ ครับผม อ๋อ ต้องบอกเลยฮะว่าสีเขียวเนี่ยจะเป็นซิลิโคนที่เรืองแสงครับ
อืม เรืองแสงได้
อ่ะบางทีเล่นตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดเราแบบไม่เรืองแสงเนี่ยจะหายาก
ค่ะ อ่าใช
เรื่องที่ปิดไฟแล้วอ่ะน้องคนเล็กหลับแล้ว
่
แต่ลูกคนโตยังอยากเล่นอยู่
ใช่ ยังมีจินตนาการอยู่เล่นได้นะคะแล้วก็ตัวเรืองแสงเนี่ยนะคะคือจะไม่มีวันหมดอายุนะคะเพราะว่าเขาใช้เทคนิคในเรื่องของการดูดแสงนั่นเองนะคะเล่นกันได้อย่างยาวนานเลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะเล่นได้ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม โหได้กันทั้งครอบครัวเล่นจนลูกโตสนุกสนานกันไป
อืม ใช่แล้วค่ะนะคะอย่างหนึ่งเลยที่ชอบเนี่ยนะคะคือถ้าเกิดคุณซื้อไปฝากเด็กๆเนี่ยนะคะเด็กๆเขาจะได้มีพัฒนาการจากการเล่นสนุกอย่างแรกเลยเนี่ยการมานั่งต่อ
นะฮะ ครับ ครับ ใช่
อะไรสักอย่างหนึ่งเอา
เขาได้มีสมาธิที่ยาวขึ้น
ใช่เอาหนึ่งต่อสอง สองต่อสามแล้วพอเกิดจินตนาการเป็นรูปร่างเนี่ยนะคะบางคนบอกว่าเด็กเล่นของเล่นแป๊บเดียวเบื่อแป๊บเดียวทิ้งแต่ถ้าเกิดคุณใช้เจ้า
ใช่ ครับผม อืม ครับผม
Lighting Box เนี่ยนะคะเป็นของเล่นที่เสริมทักษะให้กับเด็กๆยาวอ่ะ
ครับผม เรียกว่ายาวนาน
นี่คือแบบ เล่นกันไปจนแบบ กี่ปีดีอ่ะ
โอ้โห หลายปีคุณนะฮะ
คือแบบ เมื่อไหร่คุณจะต่อเป็นรูปทรงแบบนั้นได้
ใช่ แต่ว่า
นะคะแบบนี้ได้ต้องใช้เวลา
ถ้าเมื่อไหร่เอาสมมติว่าครบ เก้าสิบ ชั่วโมงแล้ว คุณก็ยังสามารถเล่นต่อไป
เล่นต่อได้มีความคงทน
แต่ถ้าอยาก อยากให้มีแสงสว่างก็ซื้อใหม่ เราสามารถต่อเป็นเมือง
ใช่
Lighting Box ได้เลยคุณ
เป็นเมืองซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เรื่อยๆได้ฮะ
สร้างจินตนาการแต่ที่อย่างหนึ่งเลยที่ชอบเนี่ยนะคะคือเด็กเขาจะมีสมาธิ
ถูกต้อง ครับผม
มากยิ่งขึ้นเคยเห็นไหมเวลาเด็กที่แบบเล่นอะไรแป๊บหนึ่งก็แบบทิ้งไปเอาอันใหม่มาเล่น
ใช่ ใช่ครับ
ทิ้งไปเอาอันใหม่มาเล่นแต่
อันนั้นคือเด็กที่แบบว่าดูการ์ตูนเยอะหรือว่าเล่นแต่เก่ม
ใช คือบางทีเนี่ยทำให้เด็กมีสมาธิที่สั้นจากการเล่นที่แบบว่าไม่ได้เสริมสร้างทักษะนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณได้ใช้ Lighting Block ตัวนี้นะคะเด็กมีสมาธิเสริมสร้างความฉลาดนะคะ
นะฮะ ครับ ครับผม อืม ครับผม
ไอ คิว แล้วก็เรื่องของอารมณ์เด็กจะแบบมีอารมณ์ที่ดียิ่งขึ้นไม่เกรี้ยวกราด
ใช่ครับโอ้โห ผมว่าหลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยคงอยากได้ Lighting Box ไปแล้วล่ะคุณ วันนี้เนี่ยราคาของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ราคาโปรโมชั่นสุดฤทธิ์เลยทีเดียวค่ะเฉพาะที่ Korea Home Shopping เท่านั้นนะคะ
ยังไงครับผม ครับ
คือภายในเซ็ตของเราเนี่ยนะคะ
อ่า
จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ กล่องด้วยกันนะคะสี่กล่องใช่
ก็คือแบบต่อแล้วนะฮะ
แบบต่อแล้วก็จะเป็นลูกบอลแบบนี้ให้ไปเลย
ใช่
สองกล่อง
ใช่ครับผมแล้วก็แบบนี้นะฮะ แบบยังไม่ต่ออีกสองกล่อง
ค่ะ อ่ะ เอาไปต่อเล่นกันเองอีก สอง กล่อง ทั้งหมดรวมกันเป็น สี่กล่องบอกเลยว่าราคาปกตินะคะ
สี่กล่องนะครับผม
อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทตกกล่องละประมาณ
ครับผม
ห้าร้อยอ่ะคุณ แต่จริงๆ
อ่า
จะว่าไปต่อกล่องเนี่ย ห้าร้อย จริงๆเราว่าไม่แพง
คุ้มมากๆ
คุ้มมาก
นะฮะ
เพราะว่าเป็นของเล่นที่ปลอดภัยเพื่อสุขภาพเด็กแล้วก็เสริมทักษะด้วย
ใช่ครับผม แต่ว่าวันนี้นะฮะ นาทีนี้ชั่วโมงนี้ของเราเนี่ยขายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณ
โอ้โห สี่กล่อง
ใช่ครับผม
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คุณ
ถือว่าถูกมาก
ลดหายไปพันหนึ่งเลยนะ
ๆอ่ะเราใจดีไง
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ
นะฮะ
แหม ของดีๆแบบนี้นะคะ
อืม
รีบด่วนเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเสริมสร้างพัฒนาการให้กับน้องๆหนูๆนะคะเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็สามารถพัฒนาได้
ถูกต้องครับ ครับผม เอามา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมสำหรับ
อะ
Lighting Box เนี่ยโทรเข้ามาเลยฮะ หลายๆคนเนี่ยรอแบบเดี๋ยวอีกห้านาทีสุดท้ายเนี่ย
ไม่ต้องรอค่ะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ
อ๋อ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาท เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับเซตนี้ค่ะ ทั้งหมด สี่ กล่องด้วยกันโทรด่วนเลยนะคะ
ใช่ครับ
สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Korea Home Shopping โทรเลยที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
뻔한 블록은 싫다. 만들면 끝인 블록은 더 싫다. 만들고 놀고 양방향 교육에 불빛까지 반짝반짝. 세상에 없는 삼색 엘이디 블럭, 라이팅 블럭.
무조건 쌓기만 하는 블록이 아닙니다. 말랑말랑 실리콘 튜브와 엘이디 볼이 딱딱 맞는 즐거움. 구부리고 꺾고 쫀득쫀득 신축성이 좋아. 삼각형, 사각형, 오각형, 평면 도형은 물론 대굴대굴 공이 뚝딱, 세모, 네모, 사면체도 쉽게, 부렁부렁 자동차, 꼬물꼬물 달팽이, 거북선 만들며 역사 공부도 하고 디엔에이 지도와 별자리로 과학 공부도 하고 멋진 팔찌와 티아라까지 상상하는 대로 생각하는 대로.
다른 블럭은 쳐다도 안 보고 이것만 가지고 놀아요.
불빛이 반짝반짝하고 뭘 만들어도 안정감 있게 갖고 놀기도 참 편해요.
여러 가지 모양으로 쉽고 다양하게 만들 수 있어서 정말 좋고요. 또 만들고 나면 굴리고 던지고 갖고 노느라 정신이 하나도 없어요. 애들이 너무 좋아해요.
이건 단지 쌓고 부수고 그러는 블록이 아니잖아요. 굉장히 입체적인 모양까지 다 만들 수 있는 데다 쉬우면서도 생각해야 하고 또 생각한 대로 만들다 보면 아이들 성취감이 더 커지는 것 같아요.
유치원, 어린이집은 물론 미술학원에서도 인기 만발. 세 살 영훈이가 만든 꼬물꼬물 아가달팽이 완전 귀엽죠? 으악! 열 살 상우는 무시무시한 주라기 파크를 만들었어요.
삼색 엘이디 불빛으로 호기심 유발, 쉽고 재미있는 작업, 만들면서 창의력 쑥쑥, 갖고 놀면서 운동도 신나게, 양방향 교육에 케이씨 인증 안심 놀잇감까지. 이제 삼 세부터 블록은 라이팅 블록을 안겨주세요.
นี่น้องเหมียวรู้ไหมนี่คืออะไร
อะไรคะคุณพี่
แม่ตอนเด็กๆเนี่ยพี่ใฝ่ฝันมานานแล้วอยากมีผมทรงพังครับนี่
โอ้
ถ้าเกิดเรามี
ย
Lighting Block นะฮะสามารถมีอะไรก็ได้ที่เราอยากมี
คือตามจินตนาการของคุณพี่เลย
ถูกต้องครับผมนะฮะ
นะคือจัดเองสร้างเอง
จัดเองสร้างเองใครจะไม่มองว่าเป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยไม่เป็นไรไม่สนใจอยู่แล้ว
โอ้สุดยอด ค่ะ เราจินตนาการ
ถูกถูก
จินตนาการอยู่คนเดียว คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า
ใช่
Lighting Box นะคะไม่ใช่เพียงแค่ของเล่นนะคะ
ครับ
แต่ว่ายังสามารถเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆได้อีกด้วย
ฮะ ถูกต้องไม่ว่าจะเป็น ไอ คิว นะความฉลาดครับผมพอเราฉลาดปุ๊บเนี่ยเราเล่นกับเพื่อนปุ๊บ
ค่ะ
อารมณ์ก็ดีมี อี คิว
ถูกต้อง
นานเล่นกับเพื่อนปุ๊บไอ้ยนายต่ออะไรอ่ะไอ้เราต่อมอเตอร์ไซค์อ่ะอ่าเรามีความเป็นครีเอทีฟด้วยเออความคิดสร้างสรรค์
อ่า อ่า ใช่แล้วค่ะมี ถูกต้องนะคะ มีจินตนาการบรรเจิดมากยิ่งขึ้นแล้วนอกจากนี้นะคะ
ครับผม
ยังช่วยเสริมสร้างในเรื่องของวิชาการต่างๆ
ครับ
ก่อนวัยที่น้องๆเข้าโรงเรียนอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์
อืม มันเกี่ยวข้องยังไงอยากรู้
นะคะคณิตศาสตร์ ทั้งวิทย์และคณิตเนี่ยนะคะ มันเกิดขึ้นจากการคำนวณนี่ต่อมาไม่ใช้สมองคิดเลยใช่ไหม
อ่า อ๋อ ไม่ใช้เลยฮะ
ว่าอันไหนกี่อัน แล้วมันต้องเท่าเท่ากันวิทยาศาสตร์ต้อง balance นะคะ
ฮะ ครับผม อ๋อ
รวมไปถึงค่ะ ต้องใช้ศิลปะด้วยคือเราจะได้จินตนาการเป็นต้นไม้มาหรือว่าอันนี้จริงๆเหมียวมองเป็นเรือนะอะไรแบบนี้
ครับ ครับ เออ เออหรือว่าที่ใส่กระถางต้นไม้ก็ได้นะคุณ
นี่ก็สวยงามตามจินต่นาการกันไปนะคะ
นี ใช
ช่วย่ให้น้องๆเนี่ยนะคะ พัฒนาศักยภาพของเด็กๆได้ดียิ่งขึ้นเริ่มเล่นได้ตั้งแต่สามขวบ
ใช่ครับ โอ้โหและที่สำคัญนะสามขวบทำไมถึงเป็นสามขวบครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหาของของให้ลูกเล่นอยู่แต่ว่าเอ้ยกลัวอันตราย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
เด็กเล็กเนี่ยจะแบบกินเข้าไปกัดเข้าไปเนี่ยเป็นอันตรายไหมมีสารพิษหรือเปล่าเขาบอกเลยนะฮะว่าได้รับ
อืม ค่ะ
นี่เลยมาตรฐานจากมอกเรียบร้อยแล้วของประเทศไทยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ผ่านจากประเทศไทยเรียบร้อยนะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยนะคะโหนิยมเล่นกันมากๆเลยเพราะว่านอกจากช่วยในเรื่องของความคิด
ถูกต้อง ครับผม ครับ
ไอ คิว อี คิว ซีคิว
ใช
แล้วเนี่ยนะคะ
่
ตัวเนี้ยเขามีหลอดไฟนะคะที่ถ้าเกิดสัมผัสแล้วเนี่ยจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้
ครับผม มีแสงขึ้นมานะฮะสามสีด้วยกัน
นะคะ
สีขาว
อืม
สีแดง สีน้ำเงินนะครับผมนี่
ใช่แล้วค่ะ และถ้าเกิดวางไว้เฉยๆนะคะ
ครับ
เขาก็จะประหยัดแบตด้วยตัวเอง
อ๋อคือไม่มีสวิตช์ก็ปิดเองได้
ใช่นะคะ
อ๋อ
อัจฉริยะไหมล่ะ
อ่านี่ดำหมดแล้ว
นี่นะคะ รวมไปถึงค่ะนะคะในเรื่องของการใช้จินตนาการต่างๆของน้องๆเนี่ยนะคะ
อ๋อ ครับผม ถูกต้อง
จะต้องสัมผัสกับเจ้าซิลิโคนนะคะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็น่สีเขียวหรือว่าสีขาวเนี่ย
ใช ครับ
นุ่มมือนะคะ ช่วยให้น้องๆเนี่ยที่ตอนเล็กๆเขาเนี่ยนะคะ
อ่า
ต้องใช้มือสัมผัสแล้วก็เรียนรู้นะคะไม่เกิดอันตรายด้วย
แรงอ่าต้องใช้แรงหน่อย ครับผม ไม่ต้องขอบอกนะหลาย ๆ คนเป็นคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่ แหมซิลิโคนอย่างงอไปงอมาหัก เอ้าฉันต้องเสียเงินซื้อมาอีกแล้ว
ไม่หัก ไม่หักแน่นอน
ขอบอกเลยว่าแข็งแรงจริงๆครับผม
แข็งแรงนะคะสามารถดัดเปลี่ยนรูปทรงได้นะคะโค้งงอได้ตามจินตนาการเลยนะคะ
นะฮะ ใช่นะครับผม ถูกต้อง
แล้วก็เจ้าตัวหลอดไฟของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ให้สีสันสวยงามได้นะคะ คือเล่นได้นานถึง เก้าสิบ ชั่วโมง
ถูกต้องนะฮะหลาย
นะคะ
ๆ คนตอนแรกสงสัยไงว่าอ่ะใช่สิไฟมันกระพริบตลอดเดี๋ยวไฟหมดแกก็ต้องมาซื้อใหม่ไม่ใช่นะคุณ
ค่ะ อ่าใช่
มัน save ตัวเองได้นะฮะ
save แบตจ้าประหยัดพลังงาน
ถูกต้อง เมื่อไหร่ที่เราเลิกเล่น แล้วก็ไม่มีการกระดิกกระดุกกระดิกนะฮะ
ค่ะ
จะลิ้นพันกันทำไม
<laughs>
อยากเล่นเหมือนเด็ก
เขาก็จะนี่ค่ะ save ตัวเองนะคะประหยัดแบตอย่างอย่างที่ที่เหมียวใส่อยู่นะคะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ก็ยืนท่านิ่งๆเฉยๆ
นี่เลย
ไม่ตบหัวตัวเองก็จะไม่ขึ้นนะคะไม่ไม่ไม่ดีกว่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลองตบให้ดีกว่า ทำไมอะครับ
แหมคือของเหมียวไม่เสียแน่นอนนะนี่
เอ อนะฮะ
ตบข้างล่างก็ได้
จ้า
นี่นะคะแล้วก็เนี่ยเรายังไม่ได้บอกเลยว่านอกจากแบตของมันเนี่ยนะคะ
แต่ต้อง ครับผม
ประหยัดใช้งานได้นาน เก้าสิบ ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันเล่นในน้ำได้อะย้ำคุณผู้ชมดีกว่า
จ้า เฮ้ย เล่นในน้ำได้ด้วยเหรอ
ไปเที่ยวทะเลกันไหมล่ะนี่ต่อเป็นลูกบอล
เอ อ ไม่แต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อน ตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ คนสงสัยคำถามมากมาย
ค่ะ
อยากโทรมาสั่งซื้อโทรมาได้เลยนะ
โทรเลยระหว่างที่เราคุยคุยกันอยู่ใช
เราจะสาธิตไปเรื่อยๆถูกต้องนะฮะเล่นในน้ำยังไง
่
นี่นะฮะ นี่มีไฟนะฮะหลายๆคนเห็น
อ่ะ ลงน้ำไปช็อตหรือเปล่าช็อตหรือเปล่าพี่ระวังระวังระวัง
จะช็อตอ่ะไม่ต้องกลัว นะฮะอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
พี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว อ่ะ น้องหย่อน
<laughs> อ้าว
<laughs> อ่ะ
นี่นะคะก็คือมีไฟแบบนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวหลอดไฟของเรานะคะมีการประดิษฐ์มาอย่างดีว้ายตกใจ
ครับผม ฮะ ฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่เป็นอะไรครับผม จะบอกว่าไม่เป็นอะไรฮะ ถ้าเกิดไม่ไปไม่ใช่ให้ตกใจ
ไม่เป็นจริงๆแล้วจะตกใจทำไมนะ
ถูกต้องนะฮะ ไม่เป็นไรจริงๆ
นี่
แล้วขึ้นมาเนี่ยเขย่ายังมีไฟไหม
นะคะ นี่ไฟขึ้นเป็นปกติค่ะ
เออ
ไม่มีเสียแน่นอนลดน้ำมนต์
ครับ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแหมตอนแรกพี่กะจะเล่นเหมือนกันนะ เนี่ยน้องเล่นไม่เป็น ถ้าเกิดน้องขึ้นมาปุ๊บ อ่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีไฟขึ้นมาปุ๊บเขย่าใส่เลย
ค่ะ อื
<laughs> เข้าหน้าพี่
สวยงาม
โอเคครับผม
นะคะก็คือเวลาเราไปเที่ยวนะคะไปว่ายน้ำกันอย่างเช่นลูกบอลอย่างเงี้ยไปเล่น
ฮะ เราจะไม่มีโอกาสไปว่ายน้ำกัน อ๋อ
ผู้ผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อผู้ปกครองพาลูกไปว่ายน้ำเรา Lighting Block ไปเล่นอ๋อ้
พอผู้ปกครอง พาลูกไปว่ายนำนี่โยนลูกบอลเล่นกันในน้ำรับส่งรับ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 
นะฮะ ครับผมฮะ
ฮึบไป
เออ
สนุกไหมพี่มันสนุกอย่างนี้นี่แหละ
เฮ้ยเออ อ่ะ <laughs> ตกใจนะจะย้อนอีกว่าแต่ต้องขอบอกนิดนึงนะฮะว่า
นะก็คือ ค่ะ
Lighting Block ที่เรามาขายกันเนี่ยวันนี้ได้กี่ชิ้นยังไงบ้างครับ
วันนี้ต้องบอกเลยว่ามาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆแน่นอนระหว่างที่ฟังเราไปเนี่ยนะคะภายในเซตของเราเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันนะคะนั่นก็คือกล่องที่เราต่อมาให้เป็นลูกบอลแบบนี้นะคะสองกล่องแล้วก็ให้ไปต่อเองอีกสองกล่องนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังโปรโมชั่นดีๆเฉพาะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับผม ฮะ อืม นะฮะ ใช่ครับผม นี่เลยอย่างนี้อีกสองกล่อง ครับผม จ้ะ
เรามาทดสอบ อี คิว ไอ คิว แล้วก็ ซีคิว
ฮะ
ของพี่บาสสักนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าถ้าเกิดพี่บาสเล่นเนี่ยพี่บาสจะมีจินตนาการบรรเจิดเล่นเป็นอะไร
เออ ถ้าน้องท้าพี่ขนาดนี้เนี่ย
กล้าป่ะ
พี่ก็ต้องต่อให้น้องดูแล้วล่ะครับนานถ้าเกิดได้มาแบบนี้นะฮะ
จัดเลยค่ะนะคะ อ่า
แบบยังไม่ได้ต่อนะครับผมอัน
ค่ะ มีหลอดไฟอยู่ในนี้ยี่สิบแปดชิ้น
ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็นี่เลยสำหรับซิลิโคนเรืองแสงนะฮะยี่สิบหกชิ้นครับแล้วก็ซิลิโคนสีขาวนะฮะ
ค่ะ
เจ็ดสิบสองชิ้นด้วยกันนี่
ใช่ค่ะมากันเป็นเซตแบบนี้นะคะ
อันดับแรกถ้าเกิดพี่ได้มาคุณแม่ซื้อให้ปุ๊บ
ดีใจก่อนอันดับแรกน้ำตาไหล
Lighting Block
เล่นยังไงใช่ไหม
อันดับแรกเนี่ยพี่คงเขย่า อ่าเรามีเขาเล่นดนตรีในหัวใจเราเล่นเป็นไข่ก่อน
สนุก ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเสียงดนตรี
เออ น่านะฮะเราเล่นตอนกลางคืนเนี่ยมีแสง
เล่นแบบนี้ก็ได
ใช่ครับผมนะฮะง่ายสุดแล้ว
้ ค่ะ เล่นง่ายที่สุดเลยพี่จินตนาการล่ะถ้ามีจินตนาการมันเจิดขึ้นมานิดนึงก็มาต่อ
เออ เราต้องมาดูกันเราต้องมาดูกัน
ใช่ไหมคะ อ่ามาดูกันนะคะข้อต่อเนี่ยไม่แข็ง
นะฮะ อ่ะเรา เล่าไปเรื่อยๆข้อต่อไม่แข็ง
นะ อ่าเดี๋ยวบิดให้คุณผู้ชมดู
นี่นะครับผมนะฮะไม่แข็งจริงครับงอได้
งอได้บิดได้ไม่มีแตกหักบาดมือน้องๆแน่นอนปลอดภัยนะคะแล้วสี่เนี่ยนะคะก็คือได้รับมาตรฐานมอกในประเทศไทยแล้วด้วยนะคะไม่มีสารตะกั่วตกค้างในของเล่นอย่างแน่นอนนะคะ
นี่ ไม่มีหักครับ ใช ครับ นี่พี่เริ่มแล้วนะพี่เริ่มแล้วนะ
เริ่มแล้วนะเสร็จแล้วเหรอคะพี่เสร็จแล้ว
คิดว่าจะตอบเป็นอะไรยัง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 แหมมันจะดูถูกไปนี่เริ่มมาแล้วรูปเป็นร่างแล้วคุณ
ค่ะเริ่มเริ่มเริ่มสวยนะ
เริ่มสวยนะ
นี่เริ่มมีจินตนาการ
ถูกต้องนะฮะบอกแล้วว่าผมเป็นคนมีจินตนาการคุณ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะคือระหว่างที่ได้เล่นไปเนี่ยนะคะก็คือเราจะต้องมีสมาธิ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ในนั้นเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะแล้วก็ ที่ตามมาติดๆนะคะนั่นก็คือจินตนาการนะคะและที่จะทำให้น้องๆได้สามารถพัฒนาทักษะของตัวเองในเรื่องของวิชาต่างๆนะคะนั่นก็คือคณิตต้องคิดไหมล่ะว่าเมื่อข้างซ้ายเราต่อไปสองข้างขวาอาจจะต้องสมดุลด้วย
ใช่ครับ อืม ครับผม ใช่ ต้องมีการ balance ไหมอืม
ใช่วิทยาศาสตร์ก็จะตามมานะคะแล้วก็เรื่องของศิลปะนะคะ
นะครับ ครับผม
คิดไปในหัวว่าเอ๊ะอยากจะได้เป็นต้นไม้นะคะและจะทำยังไงให้ต้นไม้เกิดขึ้น
ใช่ครับ ครับผม
กับ Lighting Block แบบนี้อันนี้แหละค่ะคือความท้าทายที่น้องๆนะคะจะได้ใช้
ฮะ
Lighting Block พัฒนาทักษะของตัวเองนั่นเอง
นี่ฮะได้แล้วครับเรียบร้อยครับ
นะคะ ฮะโอ้ยยัง อะไรคะพี่คะยังพูดไม่ทันถึงไหนเลยและ
เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฉลยนิดนึงจินตนาการ
ให้ทายว่าคืออะไร
จินตนาการของพี่บาสเอ
เด็ก่
อแบบว่า
อะไรให้ทาย
อันนี้ก็แบบมันต้นคริสต์มาสหรือเปล่าที่แบบว่ามันสวยๆอะ
อืม
<laughs> แค่ไหน
ไปไกลไปไกลไปใกล้ตัวหน่อย
ใกล้ๆเหรอ
ใกล้ตัวหน่อยเด็กๆนึกย้อนไปเป็นเด็กเป็นเด็ก
เด็กเหรอ
ครับผมนึกนานนะสิแก่แล้ว
โอ้โห อะไรเนี่ย
นี่
เอ๊ะ
เด็กๆผมอยากเป็นนินจาครับเป็นดาวกระจายครับ
ยังไงอะ โอ้โห นี่เลย
เดี๋ยวไอคิวมีแค่นี้
อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ คือเด็กเนี่ยได้
นะฮะ ครับผม
ใช้จินตนาการของตัวเองได้มากกว่าการเล่นของเล่นทั่วๆไป
จ้า
คือบางคนเนี่ยนะคะเล่นของเล่นทั่วๆไปเนี่ยนะคะ
ครับ
สมมุติซื้อ รถนะคะ
เนี่ยได้ใหม่ละเป็นปลาแล้วเห็นไหม
ไหนคะปลาเพราะมีหางด้วย
เนี่ยปลาเห็นไหมเออมีขี้เป็นปลาแล้วไงคุณ
โอ้โหนี่ตามไม่ทันไม่
อ่ะถ้าปลาลงน้ำได้
ไม่รู้ว่าคุณพี่ต่อยาก
ครับผม
หรือว่า
น้องอย่าไปดู
จินตนาการน้องไม่ถึง
นี่เห็นไหมเห็นไหมปลากระดิกหัวได้ด้วยเห็นไหม
โอ้
นี่
ยแหมสุดยอดเลยเนี่ยนะคะคือมาเล่นในน้ำกันได้ทุกที่
อ่ะ สุดยอดฮะได้ปลามาหนึ่งตัว
อย่างน้องๆอาบน้ำอยู่นะคะบอกแล้วว่าตั้งแต่สามขวบเป็นต้นไปนะคะสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ได้เสริมสร้างทักษะด้วย วันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจ
อ่ะ จ้ะโทรเข้ามาเลยนะฮะอยากรู้ว่าโทรเข้ามาแล้วได้อะไรกลับไปบ้างสี่กล่องเนี่ยสี่กล่องมันมีอะไรบ้างคุณ
รีบโทร อืม นี่เลยค่ะ
แบบต่อแล้ว
แบบต่อแล้วก็จะเป็นนี่เลยค่ะนะคะ
ได้อะไรบ้าง ครับผม
ตัวอย่างให้คุณผู้ชมไปลองเล่นกันที่บ้านแบบนี้แบบต่อแล้วจะมีให้ทั้งหมด
อืม ครับผม
สอง กล่องด้วยกันนะคะและแบบที่ให้ไปต่อเองอีก
ครับผม
สอง กล่องนะคะวันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วยนะคะะเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างสำหรับที่ต่อแล้วเนี่ยนะคะหลอดไฟจะมีทั้งหมด
นะฮะ ครับผม อืม ใช่ครับ จ้า
ยี่สิบแปด ชิ้นนะคะแล้วก็สีเขียวเรืองแสงมีทั้งหมดสิบสอง
ครับ สิบสองอืม
และสีขาวนะคะ
ครับผม
จะมีทั้งหมด สามสิบ ด้วยกันค่ะ
คูณสองไปเลย
คูณสองไปเลยและยังไม่หมด
แบบต่อแล้ว ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะนี่เลยนี่แบบยังไม่ต่อครับผมนะฮะรับไปเลยฮะหลอดไฟทั้งหมดยี่สิบแปดดวงนะฮะ
อืม ค่ะ
ยี่สิบแปดชิ้นด้วยกันนะฮะแล้วก็ซิลิโคนเรืองแสงสีเขียวนะครับผม ยี่สิบหกตัวครับแล้วก็สีขาวนะฮะทั้งหมดเจ็ดสิบสองตัวครับผม
ค่ะ โอ้โห เยอะมากๆเลย ไม่ใช่แค่กล่องเดียวนะคะ แบบไปต่อเอง
คูณสอง
คูณสอง นี่ต่อให้แล้วอีกสองทั้งหมด
ครับผม ใช่ครับผม สี่กล่องด้วยกันนะฮะปกติราคาเท่าไหร่คุณ
สี่กล่องด้วยกันนะคะ ปกติต้องบอกเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ว่าวันนี้ค่ะ
ครับ
เฉพาะคุณผู้ชมที่รับชม Korea Home Shopping อยู่ที่บ้านตอนนี้นะคะ
ครับผม
คุณจะสามารถโทรสั่งได้ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บา
โอ้โห
ท
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
มันเลิศที่สุดอ่ะ โอ้โหอยากจะจับจองเป็นเจ้าของ
โอ้โห
อยากจะซื้อไปฝากน้องๆหลานๆนะคะ
นี่จริงๆถ้าเกิดมีลูกเนี่ยผมซื้อให้แล้วแต่ว่ายังหาภรรยาไม่ได้ครับ
มันต้องอีกนานอ่ะพี่ค่ะ
เอา
ซื้อให้หลานก่อนไหม
แล้วมาตัดผมอย่างนี้นะผมจะหาภรรยาได้หรือเปล่า
แหมนะคะเอาฝากคุณผู้ชมไว้เลยดีกว่านะคะ
นะเออ ครับผม
ซื้อฝากนะคะ ให้หลานๆก็ได้ค่ะคุณพี่
ใช่ครับ ใช โท่รเข้ามาเลยครับตอนนี้ฮะกับ Lighting Box ครับ
ใช่แล้วค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างค่ะ โทรเลย สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Korea Home Shopping โทรเลยที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
만들면 끝인 블록도 아닙니다. 던지고, 차고, 굴리고, 잡고, 스포츠 활동에 방수 기능으로 물놀이는 물론 밤에도 별과 노는 듯 신나게 만들면서 창의력 갖고 놀면서 활동성까지 키워주는 양방향 교육교재.
아이들 교구, 무엇보다도 안전해야죠. 케이씨 인증 획득! 인체 무해 실리콘 소재로 아이들에게 더욱 안심. 충격에 강한 견고함으로 험하게 갖고 놀아도 오케이! 이제 삼 세부터 블록은 라이팅 블록을 안겨주세요.
오각형 볼, 사각형 볼 두 세트를 드리는데 오늘 주문하시면 원 플러스 원 가격 구성, 오각형 볼, 사각형 볼 두 세트 더 총.
โอ้โหเล่นกันแต่ละคนนะ
อะไรคุณ
แหม
<laughs> นี่เป็นเต่าฉลาดครับ
นี่ก็ยอมไม่ได้เหมือนกันค่ะ แหม
<laughs> ทำไมถึงฉลาดรู้ไหม
คือทำไมอะคะ
เนี่ยเวลาพูดอะไรมันครับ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 
โอ้ แหม คือเราสองคนนี่กำลังสนุกเลยนะคะ
เอ อ
คุณผู้ชมค่ะ
นะฮะ
กับการได้เล่น Lighting Block ไปพร้อมกับจินตนาการดีๆแบบนี้นะคะ
ครับผม เรียกว่าประโยชน์มีเยอะแยะมากมายเลยครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบเสริมสร้าง
มากขนาด
ไอ คิวอี
ค่ะ
คิวซี
อืม
คิว นะครับผมนะฮะ
ฉลาด อารมณ์นะคะ
อ่า
ความคิดสร้างสรรค์รวมไปถึงนะคะ
ใช่ครับผม
วิชาการเรียนต่างๆ แม้แต่น้องๆ
ถูกต้อง
ไม่ต้องเข้าเรียนคณิต่มา
ใช
วิทยาศาสตร์มา ศิลปะมาดีๆแบบนี้
เรียบร้อยนะฮะ
เลิศที่สุดเลย เราสองคนเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเอ้ยจริงๆ
ใช่
พูดถึงว่าเป็นวัยรุ่นดีกว่าขนาดเราสองคนเป็นวัยรุ่นแล้วยังรู้สึกสนุกกับ
วัยรุ่น
Lighting Block อยู่เลย
ใช่แล้วล่ะครับผมนะฮะและที่สำคัญฮะของเล่นชนิดนี้เนี่ยผ่านการรับรองจากมอกเรียบร้อยแล้วในประเทศไทยด้วยนะครับผมนี
ใช่แล้วค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
่
และที่เกาหลีเนี่ยโอ้โห
ครับผม
ขายดิบขายดีนะคะกับ home shopping ที่เกาหลีเนี่ยเขาชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของเด็กตั้งแต่ยังเล็กๆอืม
ใช่ ถูกต้องนะฮะมีการวางแผนครับว่าจะให้เด็กเนี่ยลูกเราเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเล่นอะไรดี
ค่ะ เล่นอะไรดี เล่นแล้วมีประโยชน์หรือเปล่าสามารถพัฒนาสมองได้หรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง
อันเนี้ย Lighting Block ตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาของเล่นให้กับเด็กๆที่บ้านคุณอยู่เลยนะ
ใช่ครับ อืม ผมว่าทุกอย่างแหละครับนะฮะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่า Lighting Block เนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะของของเล่นเด็กสมัยนี้ยุคนี้เลย
ถูก ถูกต้องค่ะนะคะนี่เลยนะคะ
ครับผม
ก็ภายในเซตบอกแล้วนะคะว่าจะมีให้ทั้งหมด
อืม อืม
สี่ กล่องด้วยกันนะคะ
แต่บอกเลยนะฮะตอนนี้โทรเข้ามาเลยครับเพราะเวลาเนี่ยใกล้หมดลงแล้ว
อืม ใช่แล้วค่ะนะคะ
นะฮะโทรเข้ามาเลยโทรเข้ามาเลยโทรเข้ามาเลย
ภายในเซตของเราต้องบอกเลยนะคะ
ครับผม
ก็จะมีประกอบกันไปด้วยนะคะ หลอดไฟนะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้บอกเลยว่าสามารถลงน้ำได้ ย้ำกับคุณผู้ชมเลยนะคะ
ใช่ครับ
บางคนแบบโอ้โห
อืม
อะไรอ่ะ มีไฟแบบนี้มันลงน้ำไปจะเป็นอันตรายกับน้องๆหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงนะคะ
ใช่ครับผม
เมื่อสักครู่เราทดสอบไปแล้ว
นี่
มันคืออะไรอะคะ
มันคือหมวกเล่านิทานก็ได้
เล่านิทานยังไงอะคะพี่
เนี่ยสมมติผมเล่นมันเต่าเต่าแล้วคุณแบบทำเป็นกระต่ายขึ้นมาเราก็เล่นกันได้เล่านิทานได้
ค่ะ จ้าจ้าจ้า ไต่กับเต่าจ้าก็อาจจะเป็นสมมุติคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเล่นด้วยกันนะคะใช้เวลาว่างกับครอบครัวให้เป็นประโยชน์นะคะนั่นเองนะคะแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยนะคะได้สนุกสนานกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
น่าอย่างนั้นนะฮะ ใช่ ครับผม ถูกต้อง ฮะ
อ่ะสำหรับวันนี้
อ่ะโทรมาตอนนี้ได้อะไรกันบ้างคุณ
คุณผู้ชมคงอยากจะโทรแล้วแหละนะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้โปรโมชั่นเฉพาะที่
โทรเข้ามาเลยฮะ ครับผม
Korea Home Shopping นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจโทรด่วน
ครับผม
เพราะว่าวันนี้ค่ะ โปรโมชั่น
สี่กล่องครับ
สี่กล่องนะคะ จะได้รับแบบที่ต่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับผมนี่
เป็นลูกบอลแบบนี้สองกล่องนะคะ
แล้วก็ยังไม่ต่ออีกสองกล่องนะฮะปกติมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เฉพาะที่ Korea Home Shopping เหลือเพียงแค่
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห
โอ้โห ถูกมากๆครับ
ที่สุดอ่ะนะคะ ฝากคุณผู้ชม
โทรเข้ามาเลย
ฝากเลยนะคะต้องโทรด่วนเลยนะคะ
นะฮะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ที่หน้าจอค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนหมดเวลาแล้ว ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามสินค้าดีๆได้กับ
อืม
Korea Home Shopping ค่ะ
ครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Korea Home Shopping โทรเลยที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ